โอเค สวัสดีครับ วันนี้ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ แล้วมันก็เงียบๆด้วยนะครับ ก็เลย มารีวิวนะครับ ยางที่เคยเปลี่ยนไว้นะครับ เมื่อประมาณสองคลิปที่แล้ว จากวันที่เปลี่ยนนะครับ ต้องบอกกันว่า เข้าไปดูในเพจเขาได้นะ เพจของ EuroGrip นะครับ มันไม่ใช่แค่ พี ซี เอ็กซ์ อย่างเดียวเว้ยเพื่อนๆ มันมีสำหรับหลากหลายรุ่นเลย Forza X-Max N-Max Vespa อะไรมีหมดของแกนฟิลาโน่ก็มีนะครับ ใช้ได้นะครับ ลองเข้าไปเลือกเข้าไปทักดูนะครับ ก็อันนี้เพิ่งกลับบ้านมาเลย สดๆร้อนๆนะครับ เพราะว่าวันนี้รู้สึกมันเงียบๆมันเงียบๆไงไม่รู้นะครับ วิ่งไม่ดีก็เลยอ่ะ มาทำคลิปรีวิวดีกว่านะครับ นี่ยางก็ใช้มาทั้งหน้าทั้งหลังเลย หลังจากใช้มาประมาณอาทิตย์ น่าจะอาทิตย์หนึ่งมั้ง ผมก็จำไม่ได้ แต่ จำได้ว่า ตอนที่เปลี่ยนนะครับ มันมันเลขไมล์อ่ะ <coughs> เลขไมล์รถผมอ่ะมันยังไม่ห้าหมื่น มันเหลืออีกนิดนึงก็ตีซะว่าห้าหมื่นตีไปกลมๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้วิ่งมาเดี๋ยวดูเลขไมล์ นี่ห้าหมื่นหนึ่งนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบก็ตีซะว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกก็เท่ากับว่าตีซะว่าใช้มา พันหกร้อยโลนะครับ ก็จับอาการอะไรได้แล้วแหละนะครับ พอจะ เข้าใจถึงข้อดีข้อเสียของมันแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟัง ต้องบอกก่อนว่า ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ดีก็บอกดี อันไหนไม่ดีก็จะมาบอกในคลิปนี้นะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่ายางติดรถ มาของ พี ซี เอ็กซ์ ไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไปโจมตีเขานะครับ มัน มันแข็งนะครับ มันแข็งนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเปลี่ยนยางหลังไปเส้นหนึ่งนะครับ ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ก็โอเคนิ่ม ไอ อาร์ ซี เขานิ่มนุ่ม แล้วก็หนึบอยู่แล้วนะครับ ทีนี้หลังจากเปลี่ยนยางมาของ ไอ อาร์ ซี ก็ไม่มีปัญหายางกินขวานะครับ ของ EuroGrip นี่ผมก็คาดว่าไม่น่าจะมีนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหายางกินขวานะครับ ลมลมยางที่ผมเติมนะ ผมขี่คนเดียวผมเติมประมาณ <coughs> สามสี่ สามสี่ถึงสามห้านะครับ เติมลมยางตั้งแต่วันที่เปลี่ยนอ่ะจนจนถึงจนถึงตอนนี้ใช้ไปพันห้าร้อยโลเนี่ย เมื่อเช้าไปเติมอีกทีนึง มันก็ลดลงมาอยู่ประมาณสามสาม สามสองนะครับ ต้องบอกกันว่ารถผมใช้วันหนึ่งร้อยโลอัพนะครับร้อยโลอัพ แล้วก็เนี่ย เรื่องการตีโค้งนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นขอบดำนั่นไหมกับขอบที่มันเลอะฝุ่นเห็นไหมนั่นคือมันตี คือผมกล้าทิ้งโค้งอะ เอาง่ายๆนะครับ แรกๆอะช่วงร้อยโลสองร้อยโลแรกอะยังไม่ชินนะครับ ยังไม่ชินเพราะว่า มันเป็นยางติดรถนะครับ มันไม่มันทิ้งโค้งไม่ได้ มันไม่เอาถนนอะมันเจอหิน อย่างขึ้นสะพานยูเทิร์นที่เป็นเกือกม้าขอบขอบสะพานด้านซ้ายมันจะมีพวกเศษหินใช่ไหมถ้าในกรุงเทพจะไม่มีแต่ตามต่างจังหวัด จังหวัดที่ผมอยู่ก็คือสมุทรสาครมันจะมีพวกเศษดินเศษฝุ่นอะไรพวกเนี้ย มันจะทิ้งโค้งไม่ได้เว้ย มันจะยางเดิมอ่ะมันจะเสียวแถนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องเสียวแถนะครับ ทิ้งไปได้เลยนี่ เห็นไหม เห็นขอบที่มันเนี่ย อันนี้ไหมอันนี้คือเวลาวิ่งวิ่งทางตรงนะครับ พอทิ้งโค้งมันก็จะเนี่ย เห็นไหมขอบประมาณนี้ แล้วก็ ร่องยางเนี่ยลึกนะครับ ลึกลึกพอสมควรเลยลึกกว่าชาวบ้านเขานะครับ ทีนี้ปัญหาของร่องยางลึกก็คือ อันนี้ที่ปัญหาที่ผมเจอนะ แม่งจะมีเศษหิน เข้าไปได้ง่ายนะครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรร่องยางมันก็ไม่ได้กว้างนะ แต่มันลึกไง พอมันลึกแล้ว ผมว่ามันน่าจะรีดน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ก็อัตราการยึดเกาะถนนก็น่าจะเพิ่มขึ้น แล้วก็เนี่ยความนุ่มนะครับ นุ่มไม่นุ่มยางนุ่มไม่นุ่มอ่ะผมจะใช้เล็บอะจิกลงไปนะครับ ถ้าจิกลงไปแล้วเล็บจิกลงอ่ะ มันนุ่มอ่ะพอตอนขับขี่มันก็นุ่มนะครับ อย่างผมขี่ไลน์แมนผมก็เจอทุกสภาพถนนนะครับ อ่ายังไม่ได้เคยขี่ตอนฝนตก เพราะว่าที่เปลี่ยนมาเนี่ยฝนยังไม่ตก แต่เคยเจอน้ำท่วม แล้วก็ถนนเปียกๆชื้นๆ แล้วก็ลองขี่ดูเทโค้งก็เออ ไม่ได้เทมากหรอกแต่ก็กล้าเทนะครับ ก็ถือว่าหนึบดีพอสมควรเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ดีกว่ายางติดรถแล้วกันเอาแค่เนี้ยถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ไปลองกันได้นะครับ ข้อเสียก็คือ มัน ที่ผมบอกร่องมันลึกนะครับ พอหินมันเข้าไปแล้วอ่ะ มันบางทีเราจะต้องมานั่งงัดออกนะครับบางทีขี่ไปมันไม่ออกไงมันจะเข้าไปฝังลึก เพราะว่า ร่องอันอื่นมันตื้น มันก็ พอขี่ไปมันก็จะกระเด็นออกไปเองใช่ไหมแต่อันนี้อาจจะต้องมางัดออก เท่าที่เจอนะข้อเสียเท่าที่พบนะ คือเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ใครสนใจก็ทักไปที่เพจนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตอนนี้ยางหน้าขาดตลาดมีแต่ยางหลังนะ ลองทักไปคุย สวัสดีครับ